มันน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วสำหรับการทำคลิปรีวิวในครั้งนี้นะครับ Monsgeek Fun หกสิบ Pro นะครับผมคีย์บอร์ด budget ที่เป็นแบบ Hall Effect ซึ่งในมุมของผมเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกันว่าสำหรับผมมันคือคีย์บอร์ด budget ที่โคตรจะคุ้มค่าและก็โคตร the best มาก ๆ ซึ่งณเวลานี้สำหรับผมเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนาะก็ต้องบอกเลยว่าคีย์บอร์ดประเภท Hall Effect หรือว่าไอ้พวก magnetic switch เนี่ยมันมีค่อนข้างล้นตลาดมาก ๆสำหรับผมตอนนี้ก็เลยมองว่า Hall effect keyboard เนี่ยมันแทบจะคือคือกันหมดเลย ทั้งสเปค ความสามารถประสิทธิภาพการใช้งานอะไรพวกนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแทบจะเป็นในทิศทางเดียวกันเกือบหมดแล้วนะ แต่สำหรับ Monsgeek Fun หกสิบ Pro ตัวนี้นะครับผมผมมองว่ามันเป็น Hall Effect Keyboard ที่คุณคุ้มค่ามาก ๆ กับเงินที่จ่ายไปในงบ พันห้าร้อย บาทนะครับ คุณจะได้การเชื่อมต่อที่เป็นไร้สายด้วย ในทางกลับกันเนี่ย เมื่อตอนที่ Hall Effect Keyboard มาใหม่ ถ้าคุณจะหาโหมดการเชื่อมต่อที่เป็นไร้สายด้วย Bluetooth Wireless อะไรพวกเนี้ย มันจะราคาถีบขึ้นไปสูงมาก ๆ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคือ พันห้าร้อย เนี่ยคุณสามารถหา Hall Effect Keyboard ที่มันเชื่อมต่อแบบ tri mode แบบนี้ได้แล้วนะ และผมรู้สึกว่าแต่ผมลองใช้โหมดไร้สาย Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์มาเนี่ย มันแทบจะไม่มีdelay ให้ผมเห็นเลยนะ ในแง่ของตาเปล่านะครับ คือการกดสัมผัสต่างๆ มันทำงานได้ค่อนข้างจะตอบสนองไวเลยใช้ได้ ก็แอบตกใจเหมือนกันที่มันสามารถทำได้ถึงขนาดนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วผมก็เสียบสายอยู่ดี และก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางร้าน Keypro มากๆเลยนะครับผมที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ทำการใช้งานนะครับทดสอบต่างๆ แล้วก็เกิดเป็นรีวิวในครั้งนี้เนาะผ่านมา หนึ่ง เดือนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ enjoy กับการใช้คีย์บอร์ดตัวนี้มากๆ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็อาจจะมีข้อติเล็กๆ น้อยๆอยู่บ้างนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับเจ้า Monsgeek Fun หกสิบ Pro นะครับ ก็เริ่มที่พื้นฐานก่อนเลยแล้วกันนะ ในส่วนของสเปคคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆคือ Fun หกสิบ Pro เนี่ยมันจะมีunit ให้เลือกประมาณ สี่ unit แล้วก็ออปชันอย่างพวกไร้สายเสียบสายอะไรอย่างนี้ให้เลือกด้วยนะ แต่กับรุ่นนี้ครับผมทาง Keypro เข้ามาขายอยู่ที่ราคา พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งมันทำให้เราได้ในแง่ของประกันและบริการหลังการขายเนาะถ้าเราซื้อกับตัวแทนทางประเทศไทยนะครับ ถือว่าดีมากๆ พันห้าร้อย คุณได้ประกันด้วย แล้วก็คุณได้คีย์บอร์ดที่โคตรจะดีในรุ่นตัวถูกนะครับ ทีนี้ในความต่างของ unit ของ Monsgeek Fun หกสิบ เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากฉะนั้นผมจะขึ้นเป็นรูป แล้วก็จะขอพูดเท่าที่ผมจำได้คร่าวๆแล้วกันเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างในแต่ละ unit ตั้งแต่รุ่นถูกสุดเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นรุ่นที่ polling rate พัน เฮิรตซ์ scan rate หมื่น เฮิรตซ์ส่วนรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Max เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งเสียบสายอย่างเดียว แล้วก็แบบ tri mode เนาะที่เชื่อมต่อได้แบบไร้สายแบบ wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์แล้วก็บลูทูธนะครับ โดย polling rate ของรุ่น Pro กับ Max เนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่ แปดพัน เฮิรตซ์แล้วก็ scan rate เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นรุ่น Max ขึ้นไปเนี่ยเมื่อใช้ wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ในการเล่นนะก็คือเสียบไร้สายใช้งานเนี่ยมันจะ run polling rate ที่ แปดพัน เฮิรตซ์ด้วยนะครับผมตามสเปคระบุมานะ ซึ่ง สาม unit ที่ว่ามานี้นะครับผมตั้งแต่รุ่น Standard รุ่น Pro แล้วก็รุ่น Max เนี่ยมันจะมีbody ที่เป็นเคสพลาสติกทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีรุ่นท็อปอย่างรุ่น Ultra เพียงรุ่นเดียวที่ใช้เป็นเคสแบบอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Fun หกสิบ Ultra เนี่ยมันจะไม่ใช่บอร์ดแบบ Hall Effect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะเรียกว่า ที เอ็ม อาร์ นะครับ ซึ่งตามที่ผมเข้าใจเนี่ยมันคือบอร์ดที่เราสามารถเปลี่ยนสวิตช์ที่ใช้ได้ทั้ง magnetic switch แล้วก็ mechanical switch นะครับ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Glorious จี เอ็ม เอ็ม เค Pro HE มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่มันสามารถใช้สวิตช์ของบอร์ด mechanical ได้ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยที่ให้มานะครับผมสำหรับรุ่นที่เป็นไร้สายนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro กับรุ่น Max เนี่ยเขาจะให้มาที่ สามพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Ultra จะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนค่า actuation point ต่างๆเนี่ยทุก unit เนี่ยจะเคลมว่าให้ปรับที่ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัว Rapid Trigger ต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีปุ่มไว้กดทำไมนะ มันก็เปลี่ยนเป็นระบบสัมผัสเถอะ มันจะได้จบๆกันไป ซึ่งตอนนี้ทางร้าน Keypro นะครับผมก็มีเข้ามาขายแค่รุ่น Pro อยู่นะครับ ก็ในอนาคตผมเห็นเขาบอกว่าจะนำรุ่น Max แล้วก็รุ่น Ultra มาวางจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนของจะหมดนะที่ทางร้านนะครับ ก็ประมาณต้นเดือนมีนาเหมือนจะเติมของนะครับผมก็ผมไปสอบถามมาเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งถ้าใครสนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้มีประกันนะครับแล้วก็ได้บริการหลังการขายด้วยแถมงบ พันห้าร้อย ได้ตัวจบสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากๆเนี่ยก็ผมจะทิ้งรายละเอียดลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เนาะส่วนดีไซน์แล้วก็ภาพรวมของคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นแบบ layout หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะไม่มีในส่วนของตัว F row แล้วก็ arrow key มาให้นะครับก็จะเป็นไซส์แบบสไตล์ gaming จ๋าๆเลยนะก็คือตัวเล็กๆ แล้วก็ภาพรวมมันถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับ range ราคานี้นะครับผมก็คือตัววัสดุต่างๆ ตัวเคสอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีความแบบกรุบกรุบกรอบกรอบหรือว่าแบบมีความกรอกแก๊กกรอกแก๊กอะไรให้ผมเห็นสักเท่าไหร่นะครับถือว่าโอเคเลยนะซึ่งมันจะมีให้เลือกสองสีก็คือสีขาวกับสีดำแล้วก็จะมีส่วนของ keycap ให้เลือกด้วยว่ามันจะเป็นแบบลายๆไหมหรือว่าจะเป็นแบบปกติแบบนี้นะครับซึ่งสีขาวก็ทำออกมาดีนะครับผมไม่ติดอมเหลืองไม่ซีดไม่ขุ่นหมองนะครับก็จะเป็นสีขาวแบบขาวเลยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเปิดไฟส้มมันก็อาจจะ มีความอมส้มนิดนึงนะทุกคน ซึ่งในส่วนของตัว keycap เนี่ยก็จะเป็นแบบ พี พี ที นะครับผม Double Shot เนาะแล้วก็จะเป็นแบบ side print อย่างนี้ พวกตัวฟอนต์ตัวหนังสือมันก็จะไฟทะลุแบบนี้เลยนะครับ โดยผมก็ได้มาเป็นเพียง keycap ที่เป็น Eng ล้วนนะ ไม่ได้มีภาษาไทยนะครับ ใครอยากได้บริการภาษาไทยเพิ่มเติมก็ลองหาดู หรือจะเปลี่ยน keycap ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของตัวคีย์บอร์ดก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมาก ก็จะมีที่ปรับระดับนะครับผมยางกันลื่นสวิตช์เปิดปิดสำหรับการใช้โหมดไร้สายแล้วก็สลับโหมด Mac Windows ได้นะฮะ ตัวนี้ถือว่าทำมาค่อนข้างดีเลยในส่วนของด้านหลังนะครับ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดมันจะมีการยกระดับมาอยู่แล้วเนาะระดับหนึ่งแล้วก็มันจะมีที่ปรับระดับเพิ่มมาให้อีก สอง ระดับนะครับ โดยปกติคีย์บอร์ดที่ผมเห็นมาในส่วนของ Hall Effect Keyboard ราคาประมาณนี้มันจะไม่ค่อยมีที่ปรับระดับมาให้ แต่ว่า Fun หกสิบ Pro เนี่ยเขามีมาให้นะครับสองระดับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ แต่ผมก็ขอติเรื่องนี้นิดนึงตรงที่ body มันเนี่ยไม่มีที่เก็บ receiver wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะหันจุดไหนก็ไม่มี น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเออมันใช้งานได้แบบไร้สายทั้งทีอะแต่ว่ามันไม่มีที่เก็บ wireless dongle เนาะใครจะใช้ไร้สายก็เก็บตัว receiver ดีๆเด้อและอีกอย่างคือตัว keycap เนาะที่มันทำเป็น side print ตัวหนังสือแบบไฟทะลุอย่างนี้มาเนี่ยมันทำให้คีย์บอร์ดที่ไฟสวยอยู่แล้วนะครับพอมากับ keycap ที่เป็นแบบนี้มันก็ทำให้สวยยิ่งขึ้นเนาะแต่กับคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ Hall effect หรือว่าแม่เหล็กแบบนี้เนี่ยการเปิดไฟก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อ performance นะมันอาจจะมีการสะสมเรื่องของความร้อนอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เลยเปิดไฟแบบงามๆไปเลยนะ ทีนี้มาถึง point หลักของคลิปกันบ้างที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันแล้วเนาะคือเรื่องของประสบการณ์การใช้งานเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะโอเคมาที่เรื่องของสวิตช์ก่อนเลยสำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นแบบแบรนด์พี่แบรนด์น้องอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็ใช้สวิตช์จาก akko นะครับตัวนี้สำหรับผมผมชอบสวิตช์มากเพราะว่ามันมีความ wobble ค่อนข้างจะน้อยมากๆ แทบจะไม่เห็นความ wobble เลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Mad หกสิบ HE ตัวเก่าของผมเนี่ย ตัวนั้นมันจะมีความ wobble อยู่มากพอสมควรเลย แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบตูดปิดอย่างนี้ด้วยนะ มันก็เลยจะทำให้เสียงที่มาจากตัวสวิตช์เนี่ยมันมีความเต็ม มีความแน่นแล้วก็มีความดังมากๆ คือมันทำให้เสียงจากสวิตช์เนี่ยมันออกชัดเจนกว่าตัวที่มันไม่มีตูดปิดอย่างนี้นะครับเสียงสวิตช์เพียวๆมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับมันก็จะมี full travel อยู่ที่ สามจุดสี่ มิลลิเมตรเนาะแล้วก็น้ำหนักการกดเนี่ยไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กรัม แล้วก็มีแรงปล่อยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด กรัมได้นะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งถ้าหากใช้ไปนานๆก็ไม่มีอาการปวดนิ้วเลยนะครับคือผมลองเล่น ห้า ชั่วโมงนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอ่ะก็ไม่รู้สึกว่าจะปวดนิ้วอะไรเลยนะถือว่าเป็นการกดที่น้ำหนักเบาสบายมากๆ แต่ว่าในฐานะของคนที่ชอบเสียงแล้วก็ feeling จากคีย์บอร์ดแบบ Mechanical เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเสียงจากคีย์บอร์ดตัวนี้สักเท่าไหร่ คือมันไม่ได้ปลื้มมากขนาดนั้น แต่ก็เดี๋ยวลองฟังกัน ก็คือตอนที่ผมกดคีย์บอร์ดตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบบราพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเรากดคีย์บอร์ดที่มันเสียงดี feeling ดีมาโดยตลอดแล้วพอเรามาเจอตัวนี้คือเรารู้สึกแบบโอ้แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยจริงๆเสียงจากสวิตช์โดยตรงอย่างที่ผมกดให้ฟังเนี่ยมันถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็พอผมได้ลองใช้งานไปสักพักใหญ่ๆเลยผมรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกแบบบราอะไรพวกนั้นนะมันหายไปหมดเลยนะครับคือผมกลับชินกับเสียงของตัวนี้มากๆมันเลยมองข้ามเรื่องเสียงไปแบบโดยปริยายเลยนะอีกอย่างคือใช้ไปใช้มาเรากลับชอบเฉยเลยด้วยความที่มันกดง่ายน้ำหนักเบาด้วยแหละแล้วก็เสียงเนี่ย มันก็เอาจริงๆ คือเหมือนมันจะแหลมนะ แต่มันก็ไม่ได้แหลมขั้นสุดขนาดนั้น แต่มันก็มีความแหลมแหละ เพราะว่าตัว plate จากคีย์บอร์ดอ่ะมันเป็นแบบอลูมิเนียมเนาะ มันก็จะมีความโทนแหลมๆ นิดๆ อ่า แล้วผมก็ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะ คือตัวสวิตช์เขาเนี่ยมันจะมี light diffuser ด้วยนะครับผมที่มันจะช่วยในเรื่องของการส่องไฟเนาะ เวลาเราเปิดไฟบนคีย์บอร์ดเนี่ยตัวสวิตช์มันก็จะส่องแสงมากกว่าทำให้ไฟมันเด่นชัดมากๆ เวลาเราใช้งานคีย์บอร์ดนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ดีกับการที่คีย์บอร์ดเขาใช้ keycap แบบ side print ไฟลอดนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กังวลเรื่องเสียงจริงๆ เนี่ย คุณสามารถซื้อ magnetic switch ตัวอื่นมาเปลี่ยนใช้งานกับคีย์บอร์ดตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ที ซี Com Uranus นะครับผม Jade Pro Jade Gaming Jade ปกติอะไรพวกนี้ ตัวนี้เขารองรับในซอฟต์แวร์ด้วยนะ คือเราสามารถเอาสวิตช์พวกนั้นมา calibrate เพิ่มเติมเพื่อให้มันใช้ performance จากตัวสวิตช์ได้อย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดได้นะครับ และพอพูดถึงภาพรวมของซอฟต์แวร์เนี่ย ผมก็มองว่าภาพรวมของซอฟต์แวร์นะครับ ถือว่าดีเลย มันใช้งานง่าย ในชนิดที่ว่าหากคุณไม่เคยใช้งาน Hall Effect Keyboard มาก่อนเลยเนี่ย คุณใช้งานตัวนี้คุณก็สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ แบบไม่ติดขัดอะไรเลย คือหน้าตาของมันเนี่ยเข้าถึงง่ายใช้งานง่ายมากๆ มันก็เป็น feel แบบ โอ อี เอ็ม มาเนาะ หน้าตาซอฟต์แวร์ก็อาจจะคล้ายๆกับหลายๆ แบรนด์อะไรพวกเนี้ยแต่ก็ถือว่าใช้งานง่ายดี แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมแม้เขาจะเคลมว่าเป็น web-based software เนี่ย แต่ว่าตอนที่เราจะใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะมีให้เรากดติดตั้งอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวโปรแกรมของมันนี่แหละ ที่เอาไว้จับคู่จับ device ของเราบนเครื่องนะครับ เวลาเราใช้งานบน web-based software เนาะ ทีนี้ก่อนเข้าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ผมขอพูดถึงมุมมองคนที่เอาไปใช้ทำงานกันบ้างนะ เพราะด้วยความที่มันใช้งานไร้สายได้ ผมได้ลองไปใช้งานกับที่ทำงาน ก็คือเชื่อมต่อกับ MacBook ปกตินี่แหละ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ก็สามารถ run ใช้งานได้ปกตินะ แต่ก็ต้องติดตั้งอะไรที่ผมบอกไปนั่นแหละ แล้วก็ใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับ ตัว Web Based Software เนาะ เพราะว่า Safari มันไม่สามารถ detect อะไรได้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็กับการทำงานเนี่ย Layout หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึง อาจจะใช้งานฟังก์ชันบางอย่างยากนะครับ แต่ก็ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้ปรับ remap ปุ่มต่างๆ ในตัวซอฟต์แวร์อยู่ ซึ่งสามารถกดตั้งค่าได้เลยในซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมที่เขาให้มาเนี่ย สามพัน มิลลิแอมก็ถือว่ามันไม่ได้อยู่นานเวอร์อยู่แล้วนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็อีกอย่างคือผมลองเปิดไฟใช้งานจัดเต็มก็คือเปิดแบบนี้เลย มันจะอยู่ที่ภาพรวมประมาณ สาม วันนะระยะเวลาการใช้งาน แล้วก็ใช้งานต่อวันผมใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับหรือ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง แล้วแต่วันเนาะ ซึ่งถ้าหากใครอยากใช้เวลานานกว่านั้นกับการใช้งานแบบไร้สายก็คงต้องปิดไฟใช้งานนะครับ ทีนี้กับการเล่นเกมกันบ้างนะครับผมผมพูดมาซะเยอะแล้วเพิ่งจะเข้าเรื่องของการเล่นเกม ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยพวกการปรับพื้นฐานอย่าง actuation point หรือ rapid trigger นะครับสามารถตั้งค่าได้ง่ายมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือมันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งมิลลิเมตรเนาะสำหรับ actuation point แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สำหรับ Rapid Trigger แล้วก็ Dead Zone สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ สามารถต่ำสุดได้อยู่ที่ ศูนย์ ซึ่งจากผล test ที่ผมได้ไปดูมาจาก iJoker นะครับ จะมีค่า Input Latency อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า millisec แล้วก็ Output หรือว่าการปล่อยปุ่มอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง millisec ซึ่งมันค่อนข้างจะต่ำมากๆเลย ประกอบกับ polling rate ที่เขาให้มา แปดพัน เฮิรตซ์แต่ว่าผล test ที่ผมไปดูมาจะอยู่ที่ประมาณ หก พันเก้าร้อย เนาะมันเลยทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้เร็วแล้วก็ตอบสนองไวมากๆ ถ้าเทียบกับตัว Mad หกสิบ HE ของผมนะครับ ก็ถ้าผมดูผิดพลาดยังไงไปก็สามารถแย้งมาที่คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยหากข้อมูลผิดพลาดนะครับ ด้วยความที่ latency แล้วก็ตัวสเปคต่างๆ มันค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงมากๆเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าจะ enjoy กับการใช้งานตัวนี้กว่าตัว Mad หกสิบ HE มากๆ ในงบที่ผมได้มาเท่ากันนะครับ ผมย้ำว่าตอนนั้นผมได้ Mad หกสิบ HE มา พันห้าร้อย เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเป็น Mad หกสิบ HE ตัวเก่าของผมนะครับ ผล test จากเว็บเดียวกันเนี่ย ตัวนั้นจะมี input latency อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด millisec แล้วก็ output latency อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก millisec นะ ซึ่งทั้งสองรุ่นมันก็จะห่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด millisec เลย ก็เอาจริงๆนะครับ ถ้าเรามองในเรื่องของเชิงตัวเลขอ่ะ มันแพ้อยู่แล้วไอ้ Mad หกสิบ HE อ่ะ แต่ถ้าคุณมองด้วยมโนภาพ หรือว่าการใช้งานผ่านสายตาหรือตาเปล่าของคุณจริงๆเนี่ย แม้ผมจะรู้สึกว่ามันรู้สึกเร็วกว่าก็จริง แต่ไอ้เสี้ยววิเหล่านั้นมันแยกออกยากมากๆผ่านสายตาของผู้ใช้งานนะ คือถ้าจับคีย์บอร์ดของ สอง ตัวนี้มาเทียบกันว่าตัวนี้ใช้ Fun หกสิบ Pro ตัวนี้ใช้ Mad หกสิบ HE ผมก็แยกไม่ออกว่าเบอร์ หนึ่ง หรือเบอร์ สอง เป็นรุ่นไหนประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าตัวเลขผล test latency ที่มันต่างกันเพียงเสี้ยววิอะไรพวกเนี้ยหากคุณมี Hall Effect Keyboard อยู่แล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเลย แต่หากคุณรู้สึกว่าคุณซีเรียสกับการเล่น competitive การเล่น rank เสี้ยววินาทีนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เปรียบจริงๆ คุณก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ตัวนี้คือหนึ่งในตัวที่ผมแนะนำแน่นอน หากคุณมีskill play ที่ดีอยู่แล้วนะครับ คุณใช้คีย์บอร์ดตัวไหน มันก็เทพเหมือนเดิมอะทุกคน ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนต่างๆเนาะว่าเราใช้ค่าไหนถนัด เราเล่นคีย์บอร์ดตัวไหนถนัด แต่ว่าถ้าคุณกระโดดข้ามมาจาก Mechanical มา Hall Effect เนี่ย คุณเห็นผลต่างแน่นอนว่า latency ระยะการกดตัวสวิตช์ต่างๆ มันจะเห็นต่างเลยว่าตัว Hall Effect เร็วกว่าแบบแน่นอน และสำหรับตัวผมเองเนี่ยกับการเล่นเกม เอ ฟ พี เอส อย่าง Valorant หรือว่า Battle Royale อย่าง พับ จี นะครับ การใช้ Actuation Point ที่ต่ำที่สุดของคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วก็ Rapid Trigger ที่ต่ำที่สุดของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะลั่นได้ไว แล้วก็ตอบสนองเร็วมากอย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่า latency ต่ำ polling rate ค่อนข้างจะเที่ยงตรง คือแค่เรายังไม่ได้กดสัมผัสปุ่มแบบกดลงไปเลยอะหรือแม้แต่การยกนิ้วออกจากปุ่มแบบ ปล่อยออกเลยอะปุ่มมันก็ทำงานได้แบบรวดเร็วมากๆแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ยังไม่เจอการหลอนเลยแม้แต่นิดเดียวนะ คือตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆ ซึ่งมันทำให้ผมค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็ enjoy กับการใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้ในการเล่นเกมแบบระยะเวลานานๆมากๆเลยนะ แต่สำหรับในการตั้งค่าต่ำที่สุดกับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแม้ผมจะไม่เจอปัญหาความหลอนอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหยุดเอง เดินแล้วติดขัดแบบงึ้งกักๆหรืออะไรก็ว่าไป แต่สิ่งที่มันอาจจะเป็นเรื่องกวนใจสำหรับเกมบางเกมคือการที่มันต่ำสุดเกินไปนี่แหละ เพราะอย่างใน Valorant เนี่ยผมเล่นนะฮะ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าติดขัดหรือว่าติดใจอะไรเลย คือมันเดินแล้วมันแบบตอบสนองไวอ่ะ มัน movement ดี เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว แต่ว่าเกม พับ จี นี่สิ บางทีมันก็ลั่นไวไปจนตัวละครเราเนี่ย อย่างตอนผมขับรถนะครับ แม่ง drift เองเฉยเลยชนต้นไม้เลือดรถอะไรพวกเนี้ยเออ มันก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะ เพราะว่ามันต่ำเกินนะเนาะ ในเรื่องของค่า setting ต่างๆที่เราตั้งเอาไว้ ซึ่งบอกเลยว่าตอนใช้งานครั้งแรกเกม พับ จี ผมค่อนข้างจะปรับตัวยากมากๆ มันเลยมีช่วงที่ผมถอดคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วกลับไปใช้ Mechanical Keyboard เล่น พับ จี เลยนะ หรือแม้แต่การโดดร่มลงมาเนี่ย ตัวละครผมแม่งหมุนเอง หมุนโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามึงจะหมุนทำไม แต่ก็นั่นแหละครับ เพราะว่าเราตั้งค่าต่ำสุดเกินไป ผมก็เลยมองว่ากับการตั้งค่า activation point ต่ำสุด Rapid Trigger ต่ำสุด อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกเกม และก็อย่างที่บอกไปกับคลิปก่อนเนาะ มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน ถึงแม้หลังผมจะเริ่มชินกับการควบคุมค่าที่ต่ำที่สุดเหล่านั้นแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าผมก็บอกทุกคนไว้เนาะ หากคุณซื้อไปที่อยากจะตั้งค่าให้มันต่ำสุดเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับตัวในสักระยะหนึ่งเลยถึงจะควบคุมมันแบบว่าเรารู้สึกว่ามันชิน เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของความ sensitive บนตัวคีย์บอร์ดเนาะระยะการกดมันสั้นเกินไป มันตื้นเกินไป ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยลั่นปุ่มได้ง่าย อาจจะเสียสมดุลในเกมไปเลยก็ว่าได้นะครับ ฉะนั้นในมุมมองของผมผมคงแนะนำให้ตั้งค่าที่แบบว่าคุณควบคุมได้ และถ้าอยากให้มันเร็วอยู่ก็ควรที่อยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า สำหรับ activation point หรือแม้แต่ rapid trigger เองนะครับ ทีนี้ส่วนเรื่องฟังก์ชันอื่นๆ อย่างพวก เอส โอ ซี ดี Mod Tap ดี เค เอส Toggle Switch อะไรพวกเนี้ยคีย์บอร์ดตัวนี้มีมาให้ที่ในซอฟต์แวร์ แต่มันก็ไม่ได้มีการปรับอะไรที่แบบเป็นพิเศษหวือหวาอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการปรับพื้นฐานที่เราพบเจอทั่วไปบนคีย์บอร์ด magnetic แล้วก็ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ฟังก์ชันพวกนี้เลยนะครับ ฉะนั้นผมก็คงไม่ได้ลงลึกอะไรมาก แต่ว่าก็แจ้งไว้ให้ว่ามันมีให้ปรับใช้งานนะสำหรับคนที่อยากจะใช้ เอส โอ ซี ดี Toggle Switch Mod Tap แล้วก็ ดี เค เอส นะครับ แล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย ถ้าคุณปรับค่าอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันเสริมลงปุ่มไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย หากจะอยากยกเลิกเนี่ย มันก็ต้องทำการรีเซ็ตปุ่มนั้นเท่านั้นเลยนะครับ มันจะเอาออกแบบเอาออกเฉยๆปกติเหมือนชาวบ้านไม่ได้อะ Setting Rapid Trigger เรียบร้อยหมดแล้ว Actuation Point เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ผมไม่อยากใช้ เอส โอ ซี ดี แล้ววันนั้นอะผมอยากจะเอาออก ผมก็ต้องรีเซ็ต A กับ D แล้วก็ต้องมาตั้งค่า Rapid Trigger ใหม่ Actuation Point ใหม่ ซึ่งมันทำให้รู้สึกเสียเวลานิดนึงนะ แต่ถ้าใครไม่ได้ปรับอะไรมากเนี่ย ไม่ได้ปรับ เอส โอ ซี ดี บ่อยอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ผมแค่มองว่า เออ ถ้ามันมันสามารถยกเลิกฟังก์ชันนั้นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปรีเซ็ตค่าทุกค่าใหม่บนตัวปุ่มนั้นๆเนี่ย มันก็จะดีต่อผู้ใช้งานมากขึ้นแค่นั้นเอง โดยรวมนะครับสำหรับ Monsgeek Fun หกสิบ Pro ตัวนี้ถือเป็นคีย์บอร์ดที่ถ้าหากมาถามว่าอยากจะได้คีย์บอร์ด magnetic สักตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็คงจะแนะนำตัวนี้อยู่ในอันดับต้นๆเลยณเวลานี้นะครับ เพราะมันครบเครื่องทั้งการเชื่อมต่อ latency ที่ต่ำ bubble switch ก็น้อยมากๆ เอาไปเล่นเกมหายกังวลแน่นอน ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะรายละเอียดเพิ่มเติมสินค้าต่างๆ สามารถสั่งซื้อได้จากทางร้าน Keypro ได้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของประกันมาให้ บริการหลังการขาย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคามันถูกแบบนี้ได้ประกันอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำโอเค คลิปนี้ก็คงจะยาวมากๆอยู่นะ เพราะรู้สึกว่าเขียนสคริปต์มาเยอะแล้วก็พูดเยอะพอสมควร แต่ว่าทุกคนจะได้ความ enjoy จากคลิปนี้ไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันครับ